คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะถือว่าได้รับเกียรติอีกแล้วค่ะจากแขกรับเชิญที่ถือได้ว่าเธอเนี่ยสู้มากๆกํำลังใจสู้เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆเพราะว่าต้องต่อสู้กับโรคร้ายซึ่งเป็นโรคยอดคิดเลยสําหรับคุณผู้หญิงนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวการต่อสู้ของเธอกันนะคะกับคุณแมวค่ะคุณอุไรจิระมุงคลการค่ะสวัสดีค่ะสวัสด,ดีครับคุณแมวครับดีค่ะแต่อยากจะบอกว่าก่อนเข้ารายการนะคุณผู้ชมเจอเจอพี่แมวนะคะ ยิ้มตลอดเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมคะก็ก็มีเครียดก็มีกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอมูดนั้นไม่ได้เจอมันจะเป็นช่วงจังหวะอย่างเช่นการทํางานหรือว่าเจออะไรที่แบบเราแย่ๆก็จะเป็นคนที่คิดมากค่ะเครียดตลอดเวลาแล้วก็คิดแบบอันนี้คือนิสัยส่วนตัวนิสัยส่วนตัวเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไตรมาสแล้วตั้งแต่ก็เป็นคนที่คนที่มีวินัยในตัวเองเพราะว่าโดนสอนมาทุกอย่างแบบ เป็นต้องมีระเบียบวินัยใช่ใช่ต้องเป็นเวลาที่บ้านนี้คือทุกคนทานข้าวเป็นเวลาหมดตื่นเช้ามันจะต้องทําอะไรมีสเก็ตดูเลยตื่นต้องทํานู่นทํานี่คือต้องเป็นเป็นเนี้ยทุกวันแล้วก็เวลานี้จะต้องทําอะไรทานข้าวของชีวิตใช่อย่างทานข้าวเช้าก็ต้องก่อนเจ็ดโมงเช้าตื่นคือตื่นตั้งแต่ตีห้าหกโมงเลยนะคะราิกาชีวิตที่เป็นแบบนี้เนี่ยโดยส่วนตัวชอบ จริงๆเห็นเพื่อนๆเขาตื่นสายก็อยากตื่นบ้างอะแต่ว่ามันเคยลองเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพอิทินห้าครึ่งปุ๊บเหมือนตัวเองเนี่ยแบบตื่นขึ้นมาจะนอนต่อก็ไม่ไหวยกเว้นว่าป่วยแบบโอ้ยฉันปวดหัวมากไม่ไหวแบบแย่แล้วแบบหรือว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแย่เพราะว่าอาจจะชินแล้วก็ตื่นเช้ามันจะมีกิจกรรมทำนู่นทำนี่เรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะไปทํางานอย่างหนึ่งที่ต้องทําทุกวันคือรดน้าต้นไม้ใช่ใช่ค่ะต้องรดน้าต้นไม้ทุกวันเพราะว่าเราชอบเป็นกฎบังคับหรือว่าส่วนตัวชอบอยู่แล้วเป็นคนชอบปลูกต้นไม้คือเป็นหน้าที่ที่บ้านหรือว่าเราจะเป็นคนสวนของที่บ้านเพราะว่าทุกเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะตั้งแต่เรียนจบมาทํางานเนี่ยก็คือพอดีเครียดปวดหัวหรือรู้สึกแย่ๆเนี่ยจะต้องออกไปข้างนอกไปจับ ต้นไม้ไปหยิบทำนู่นทำนี่ปลูกต้นไม้ตลอดเวลาแล้วมันจะหายวิถีชีวิตในการดําเนินแต่ละวันก็ไม่ได้นาไปสู่โรคไร้จนใช่จมัยใช่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับมันก็คิดว่าหนึ่งความความเครียดสะสมของเรานะคะโอเควันละนิดวันละหน่อยของแม่ใช่แล้วก็ช่วงหลังพอดีช่วงที่คุณแม่อายุเจดสิบกว่าเริ่มเป็นอัลไซเมอร์ที่เป็นคนนอนกับคุณแม่ตั้งแต่เด็ก แล้วก็เราก็เห็นพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปเขาไม่นอนเอ๊ะทำไมแม่ไม่นอนอะไรเงี้ยเราก็กังวลไงคะนั่นก็คือเริ่มป่วยเขาไม่ทันแม่ใช่เครียราจัดของในห้องหรือตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทําให้เราต้องคอยระวังเอ้แม่จะไปไหนเดี๋ยวตกบันไดอะไรเงี้ยกลัวจะเปิดออกไปข้างนอกเปิดออกไปข้างนอกแล้วก็ตกบันไดอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องคอยระวังเนี่ยช่วงนี้เป็นอย่างเงี้ย หลายปีเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าอืไม่อยากให้แม่ป่วยเป็นแบบนี้เลยทำยังไงเราเครียดรับไม่ได้แบบกังวลอะหลายๆอย่างออันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําคิดว่านะคะว่าอันนี้แหละคือความเครียดหลักๆที่ทําให้เราเริ่มไม่สบายใช่เริ่มไม่สบายอาการไม่สบายมันยังไงเริ่มจากตรงไหนก่อนจริงๆตอนนั้นที่เครียดจัดๆคือท้องอืดทานข้าวไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนนอนไม่ได้แบบ เคยรู้ใช่ไหมคะกดไหลย้อนเนี่ยอาการมันจะแย่มากหน้าอกขึ้นมาบนคอพูดไม่ได้เสียงใช่ค่ะใช่แล้วก็ไอ้วเรายังไม่ถึงขนาดนั้นแค่เรารู้สึกว่าหนึ่งเราทานข้าวไม่ได้นอนไม่หลับทำยังไงดีก็ไปหาหมอตลอดจนกระทั่งมันก็ดีขึ้นดีขึ้นก็คุณหมอบอกว่าให้ระวังเรื่องการทานอาหารนะให้ระวังอย่าทานเผ็ด นอนเยอะๆพักผ่อนใม้พออะไรอย่างเงี้ยก็พยายามปฏิบัติตัวตั้งแต่ตรงนั้นมาเนี่ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเลยยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้นจากที่แบบเออเราว่าเราก็ดูแลตัวเองขนาดนี้แล้วนะหมอ,หอไม่ได้แล้วถ้าวัยนี้เนี่ยภูมิคุ้มกันของร่างกายมันจะดอบลงก็ช่วงนั้นเนี่ยก็เราก็ปฏิบัติตัวตามที่เราทําได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ไม่ชอบเลยแล้วทุกคนต้องชวนก็คือออกกาลังกายออกกําลังกายเนี่ย ไม่ไม่เคยที่แบบอยู่ดีๆเดินเข้าฟิตเนสเพื่อที่จะไปเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะะแต่ว่าถ้าเพื่อนชวนไปตีแบดถ้ามีเวลาว่างไปแต่ว่าพี่จะใช้วิธีออกกำลังกายด้วยกันหนึ่งทำงานบ้านทำสวนทำปลูกต้นไม้ทำนู่นทำนี่เพื่อให้เหงื่อมันออกนี่มันก็โอเคนะแต่บางคนเขาบอกว่าอาจจะไม่พอมันทำให้หัวใจไม่ได้เต้นใช่เขาใจไม่พอใช่ม้า่เหมือนอาจจะได้เดินได้เหินใช่่ก็เลย คิดว่าเอออันนี้ส่วนหนึ่งด้วยที่เราแบบเอ้ยเป็นคนที่ไม่ชอบต้องไปออกกำลังกายแบบเป็นเรื่องเป็น,นาวอะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมนันเป็นสิ่งที่ดีนะคะคแต่ก็เลยอันนี้จุดหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงหลังหลังจากที่เริ่มชินกับการต้องดูแลคุณแม่<ค>ทุกวันก็คือบ้านออฟฟิศรีบกลับบ้านไปดูแม่ไปทำข้าวอะไรอย่างเงี้ยคะ<ม>่ะแล้วก็คนทำข้าว ทานเอง mm hmm. ที่บ้านไม่พี่ไม่เราทําก็พี่สาว <Okay. S 2> แล้วทุกคนก็คือจะต้องกลับมาทานข้าวบ้าน <Okay. S 2> ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอย่างเงี้ยมานานจนเริ่มรู้สึกปวดท้องท้องอืดท้องอืดเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นหลังจากที่เราหายอาการนั้นนันนะคะแล้วก็มาปวดท้องเหมือนตอนมีเมนน่ะปวดท้องผู้หญิงนะคะนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเอะเรามีอาการอะไรแปลกอันนี้คือช่วง ประมาณสามสามสปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเออเรามีอาการ,ปรแปลกๆพี่สาวก็เริ่มทักอกว่าอลองไปเช็คไหมอะไรเงี้ยปีที่แล้วก็เลยลองไปเช็คไปตรวจภายในอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเป็นพังผืดในมดลูกเยอะมากเยอะมากจนหมอบอกว่าเนี่ยมันเป็นเยอะมากเลยนะแบบไม่เห็นรังไข่เลยอันตรซาวออกมาไม่เห็นรังไข่อะไรเงี้ยแบบผมตายแล้วขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกหมอว่าผ่าตัดได้ไหม คือพอพี่สาวคนหนึ่งเป็นช็อกโกแลตซีทเขา<อ>ก็ผ่าตัดแล้วหายาใช่ไหมคะก็หมอบอกว่าเคสคุณเนี่ยผ่าตัดไม่ได้ถ้าผ่าตัดเนี่ยจะเกิดพังผืดเยอะขึ้นกว่าเดิมจากาการผ่าตัดพังผืดที่เกิดจากการผ่าตัดซึ่งอันตรายกว่ายิ่งกว่าวิธีแก้ก็คือต้องทานยาคุมบอกอ้าวตายแล้วชีวิตนี้เราไม่เคยเนี่ยคุมมาก่อนเลยแล้วก็บอกหมาว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพราะพี่สาวคนโตเป็นมะเร็งเต้านมค่ะก็เลยบอกว่าเอายังไงดีคุณหมอว่า,วายัางไงคุณต้องต้องพยายาคุมแหละมเป็นวิธีเดียวที่ดีท,ะะที่สุดถ้าเกิดไอดตัวพังผืดน,นี้ถ้าทิ้งไว้อาการก็คือจะม <จะ S 2> ันจะเยอะขึ้นแล้วเราจะปวดท้องปวดท้องแบบจนเกร็งเกร็งปวดท้องเนี่ยพี่ไม่เคยปวดท้องเมนแต่อาการปวดของพี่นี่คือปวดแบบเกร็งอ่ะ เกรงแบบมือมือเย็นเกรงท้องใช่ใช่คือมันเย็บลึกใช่ไหมใช่มันเกรงเกรงหน้าท้องแล้วแบบเกรงมากยิ่งตอนจะถ่ายปวดถ่ายอย่างี้ค่ะมันก็จะยิ่งปวดเกรงมากแบบทรมานอ่ะจะเป็นวืดหนึ่งกว่าจะแบบพ้นตรงช่วงนั้นไปได้มันทรมานมากทรมานมากแล้วมันก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เลยจําเป็นต้องทายทานยาคุมตานที่คุณหมอแนะนำหมอบอกว่าให้ลองคลำเต้านมเองดูก็ลองคลำดูเอ๊เราก็ ไม่มีเนาะแบบคือคืออุปมาว่าเราอาจจะเออก็อาจจะคิดว่าคงไม่มีมั้งแบบแต่จริงๆอน่ะก่อนนะนั้นนะพี่เคยมีก้อนเนื้อออ๋เมื่อห้าปีห้าหกปีที่แล้วก่อนที่จะเคยคำล้วเจอเคยผ่าตัดก้อนเนื้อออกแต่ว่ามันไม่ใช่มะเร็งใช่ตอนนั้นก็เลยก็คิดว่ามันคงไม่เป็นแล้วใช่คิดว่าไม่เป็นแล้วเพราะว่าช่วงหลังจากผ่าครั้งนั้นเนี่ยก็คือเมโมแกรมตรวจมา ไม่ไม่เจอแล้วก็เพิ่งไม่ได้ตรวจแบบละเอียดมาสามปีแล้วก็มาปีปีห้าปลายปีที่แล้วค่ะนะคะแล้วก็ต้องทานยาคุมก็โอเคไม่มีไม่มีก็หมอบอไม่มีไม่มีคุณก็เอาเลยเริ่มเลยเพราะลองดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าก็สองเดือนดีขึ้นดีขึ้นจริงๆอาการหายไปเลยอาการปวดท้องทั้งหลายที่แบบที่เรารู้สึกเป็นเนี่ยแบบมันหายไปแต่วันหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยพี่สาวก็มาทักว่านี่กินยาเข้าไปอย่างเงี้ยเช็คเช็คต้องนมบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้าหรอ,อไงดีอ่ะลองคํำดูว่ามันมีอะไรผิดติหรือเปล่าก็ลองคํำแล้วแล้วก็เจอเจอเลย<ร>เจอ<ง>แบบเจอก้อนแบบใหญ่พอสมควรประมาณเนี้ยค่ะอันนี้คือใหญ่แล้วปลายนิว้วใช่ชใช่แล้วก็ใช่ปลายนิ้วชี้แล้วก็พี่สาวก,ก็ตกใจอฮ้ยตายแล้วทําไงละเนี่ยแบบ เออนั้นสิเขาจะทํำยังไงผมที่บอกว่าให้รีบไปตรวจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราก็เซิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เรน็ตอาการมะเร็งต้นนมงเป็นยังไงก้อนเนื้อเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกดว่าเราเข้าข่ายก็กลัวว่าเอ้ยเราคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยคือเรากงนนังวลไงก็ปรญญญากฏว่ามันเข้าข่ายก็ตัดสินใจเลยว่างั้นฉันไปตรวจตรวจก่อนดีกว่าปเป็นมโมแกร,รมเลยนั่นแหละแล้วก็ สุดท้ายคุณหมอก็บอกว่าใช่เป็นสเตตหนึ่งขนาด1.8เซนก้อนเนื้อตรงนั้นนะคะแล้วก็มีข้างๆอีกนะคุณหมอบอกว่ามีลูกๆมันอีกสองสองก้อนเล็กๆะจายใช่บอกม่ามีไอ้กลมๆใหญ่ๆตรงกลางแล้วข้างๆเนี่ยกำลังจะแตกออกไปอสองก้อนกำลังจะเพิ่มจำนวนขึ้นมาัีซึ่งเป็นผลมาจากยาคุมที่เราทานคิดว่าน่าจะใช่แต่คุณหมอก็ถามคุณหมอว่าใช่ เกิดจากการทานิคุมแล้วรอเปล่าคุณหมอว่าเคสคุณเนี่ยแสดงว่ามันมีก้อนเนื้ออยู่แล้วแล้วมันไปกระตุ้นครั้งนั้นหลังจากตรวจปุ๊บแบบเครียดมากทําไมฉันเป็นนะเนี่ยฉันข้างล่างฉันิึงหายนี่มาข้างบนใช่ใช่ก็บอกอะไรเนี่ยทาอย่างหนึ่งก็ไปเป็นอีกอย่างหนึ่งแบบทายังไงดีแบบแล้วก็เครียดว่าเราไม่น่าจะเป็นคือพี่เป็นคนผู้หญิงอ่ะอยากีหนี่อกไงก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยไม่น่าไม่น่าจะเป็นเรานะแบบทุกคนแต่พี่ๆก็เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ทาเป็นแล้วรู้ตั้งแต่แรกก็ดีแต่ช่วงช่วงที่รู้ปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็เลยนะัดช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วค่ะหมอว่าให้มาผ่านัดวันผ่าได้ปุ๊บช่วงระหว่างที่รอพี่ตรวจทราบผลเนี่ยวันต้นเดือนธันวาค่ะนะะระหว่างที่รอเนี่ยก็ รู้สึกเครียดกังวลทำยังไงดีนะแบบคือวิตกจริตอยู่คนเดียวว่าตายแล้วฉันจะต้องฉันต้องให้ยาเคมีแล้วฉันจะโซมหมอะไรอย่างเงี้ยคือรับไม่ได้คือคิดไปใหญ่อ่ะคิดไปนู่นนี่นั่นไปไกลยังไม่ทันยังไม่ทันที่จะอะไรเลยแต่ผมว่าทุกคนเป็นใช่ก่อ่แล้วใช่คือพี่เขาบอกพี่สาวว่าอย่าเครียดอย่าเครียดทุกคนก็ปลอบใจเพื่อนเพือบอกเฮ้ยเราว่านายไม่น่าเป็นนะ ไม่น่าจะเป็นขนาดเพราะว่าดูแล้วชีวิตในการใช้ชีวิตนี่มันไม่มีอะไรเสียเลยไม่ได้เส็พคนแบบเที่ยวไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นคือทุกคนก็รู้สึกงงๆกับตัวเราอะก็วันที่26ธสิบหันวาลีแล้วผ่าตัดค่ะผ่าตัดปุ๊บคุณหมอว่าเดี๋ยวเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะกฏว่าตอนผ่าตัดเนี่ยคุณหมอบอกว่าฉีดสีเขาจะมีวิธีการขั้นตอนของเขาต้องฉีดสีไปว่า มันลามไปตอมน้ำเหลืองที่ักแผลหรือเปล่าปรากฏว่าเคสเราลามไปแล้วลามไปแล้วพี่ต้องตัดตอมน้ำเหลืองที่อักแผลทิ้งมันลามไปขนาดที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เยอะยังเป็นแค่สเตจคือตอนแรกไม่คิดว่าจะลามเลยแต่ปรากฏว่าตอนผ่าตัดเสร็จคุณหมอมาบอกว่าเดี๋ยวเมื่อวันนั้นที่ผ่าตัดเนี่ยเราตัดตอมน้ำเหลืองออกไปด้วยนะเพราะว่าฉีดสีเราเจอคือมันลามไปที่บริเวณนั้นซึ่งมันอันตรายละ ก็เลยอ๋อโอเคก็แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะลามไปเป็นรุนแรงขนาดนั้นใช่จนกระทั่งวันที่ประมาณวันที่แปดเจ็ดหรือแปดธันวาเอ้ไม่ใช่สิมกรามกรามกราปีต้นปีที่ผ่านมาฟังผลปุ๊บหมอว่าเดี๋ยวมาฟังผลชิ้นเนื้อว่าก้อนเนื้อที่ตัดไปเป็นยังไงโอเคไหมอะไรเงี้ยหมอว่ามันไม่ได้ละตอนเนี้มันปรากฏว่าเนื้อที่ผมตัดไปเนี่ยมันขนาด เนื้อร้ายมันใหญ่ถึง5.5เซนตอนแรกบอก1.8ไม่ใช่เหรอจริงรอใช่ก็บอกเอ้าเป็นไปได้ยังไงคุณหมอมันแค่เดือนเดียวเองหมอนั่นน่ะสิสงสัยอยู่ว่าตอนแรก1.8ใช่ใช่ค่ะแล้วมาเป็น5.5ใช่ภายในระยะเวลาไม่ถึงไม่ถึงเดือนหมอบอกว่าเบร็วมากหมอบอกว่าหืมัตโตเร็วมากช่วงนั้นเนี่ยหยุดยาคุมหยุดยาคุมหยุดแล้วหยุดเลยพอดีรู้ว่าตั้งคดีวันที่จะไปตรวจก็คือหยุดละรู้สังสงสัยตัวเองเนี่ยคือหยุดหยุดเลย ก็ประมาณเดือนเรายังไงคะพอได้ยินจดห้าใจมอบอกว่ามีสองช้อยส์ให้เลือกค่ะหนึ่งคือควานใหม่ก็คือต้องผ่าตัดใหม่แน่นอนขวานเพิ่มขวานพี่ผ่าตัดครั้งแรกเนี่ยเออลืมบอกว่าพี่ใช้วิธีควานขวานก้อนออกขวานก้อนออกใช่เพราะมันเล็กตอนแรกอหนึ่งจุดแปดก็ไม่เดียวควานก็แล้วกันหมอว่าช้อยส์รอบนี้คือหนึ่งวานหรือจะตัดเต้านมทิ้ง ตอนนั้นก็คือตั้งใจไว้ว่าคือตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะไม่ตัดเต้านมกว่าจนกว่าที่มันจะลามมันจะลามก็โอเคตอบหมออย่างเด็ดเดียวเลยว่าไม่เป็นไรค่ะตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยใช่ค่ะตัดทิ้งเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ไม่ได้ละมันครั้งที่สองแล้วเกิดมีครั้งที่สามตอนนี้คือมันสเตจสามด้วย อ๋เเอมันสเตตสามห้าจุดห้าเนาะห้จุดห้าคือสเตตสามแล้วค่ะหมอบอกว่าเข้าสเตจสามแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็มาผ่าตัดอีกครั้งวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราอ๋อก็ประมาณสองาทิตย์สามอาทิตย์ตยใช่หลังจากนั้นนะคะก็ตัดเลยตัดผ่าตัดใหม่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่และเพราะฉะนั้นตอนที่ผ่าตัดครั้งแรกยังรู้สึกว่าตัวเองอยังทําใจไม่ได้นิดนิดครั้งแรกเนาะแบบแต่พอดีครั้งที่สองผ่านไปทุกอย่างโอเคก็คือหัว เราไม่เสียใจกับมันแล้วเพราะว่าพี่ยอมรับเลยว่าวันแรกที่ผ่าตัดครั้งแรกครั้งนั้นนะออกจากห้องผ่าตัดมาพี่ร้องไห้เลยะพอดีรู้ตัวแบบพี่สาวก็ปลอบใจแบบเขาก็จะร้องไห้กับเราบอกว่าทาไมเขาบอกทาไมต้องเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาต้องเป็นเป็นแบบนี้สภาพแบบแย่มากพี่บอกว่าไม่ต้องเสียใจไม่เป็นไรพอดีแผลหายหมอว่าอนัดเริ่มทําเคมีบําบัดเริ่มเคมีบําบัดเนี่ยตอนก่อนเริ่มกังวลมาก ตอนนั้นก็ยังมีช่วงกังวลขึ้นมาอีกครั้งว่าตายแล้วแบบคือไปอ่านข้อมูลหลายๆที่เนี่ยให้เคมีบำบัดแล้วจะต้องโซม,มจะอาเจียนทานเข้าไม่ได้เจ็บคออากา,า,ารใสเอฟเฟกต์เยอะมากจนแบบวิตกจริตแบบกลัวกลัวมากครั้งแรกแอดมิดเลยครั้งแรกที่ให้เคมีบำบัดหมอบอกคุณไม่ต้องเคสคุณไม่ต้องแอดมิดนะเคสคุณเนี่ยง่ายมากเลยแค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแอดมิททำไมบอกว่าไม่ค่ะกลัว กลัวตัวเอง<ค>ว่าจะมี side effect ะจะเป็นอะไรจะอะไระยังไงปรากฏว่าครั้งแรกผ่านไปโอเคกลับมาบ้านดีมากแต่ก็มีวันแรกคือกลับมาเวียนหัวแล้วก็ทานข้าวไม่อร่อยก็ผ่านไปประมาณ3 3-4วันค่วันอาการอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณหมอบอกว่ายังไงต้องทานนะแบบทำยังไงก็ได้ต้องทานแล้วก็เพื่อนๆแบบที่เขารู้ข้อมูลเขาบอกว่า ไข,ข่ขาวไข่ขาวพี่แมวกินไข่ขาวเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยอาอีกแล้วไข่ขาวได้ยินมาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคือว<ะ>่าไข่ขาวกระตุ้นใช่ใช่พี่ปูชีวิตจิตรู้จักพี่ปูใช่ไหมคะพี่พีเขาก็จะบอกว่าไข่ขาวจริงๆไม่ก็ดีนะแต่เราว่าเราเราไม่ไม่ทานหมูไก่อยู่แล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วถ้าปลาอย่างเดียวกุ้งอย่างเดียวกลัวไม่พอก็บอกว่าไข่ขาวเนี่ยเป็นตัวช่วยแต่ว่าให้เลือกไข่ออร์แกนิกณเวลานั้นเราจําเป็นจะต้องต้องทานก็ต้องก็ต้องยอมอ๋ออีกอาการหนึ่งที่หลายคนอาจจะเป็นก็คือเป็นกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยค่ะแต่ไม่ใช่คนกินดึกนี่คะห้าหกโมงก็ทานใช่ใช่แต่ว่ามันเป็นไซเฟ็กต์ของยาไซเฟฟกต์ใช่ของเคมีบําบัดแล้วก็อาหารไม่ย่อยท้องอืดพี่ก็ใช้วิธีดีท็อก ช่วงสัปดาห์แรกหลังให้ยาเนี่ยดีท็อกทุกวันทำเองทเอปรึกษาหมอไหมก็ไปที่คลินิกชีวจิตโฮมอะค่ะให้วิตามินอะไรปกติแล้วก็แล้วก็ดีท็อกดีท็อกทุกครั้งที่ทำแล้วก็ชินเริ่มชินคุ้นเคยกับมันแล้วโอเคแบบดีท็อกซแล้วรู้สึกว่าฉันนอนได้ไม่แน่นท้องแล้วก็เน้นทานผลไม้เยอะๆแล้วอาการปัจจุบันของพี่แมวคือตอนนี้ ตอนนี้พี่ให้เคมีครบไปแล้ววันเมื่อวันที่แปเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็เริ่มฉายรังสีอีก25ครั้งคือตอนนี้กันยังอยู่ในช่วงฉายังสีใช่ค่ะก็โอเคไม่ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยดีทุกอย่างเราก็สองคนขอบให้กําลังใจด้วยร่งร่วมสมทบทุนกับกำลังใจให้กับพี่แม่จริงๆครับเพราะว่าก็เพื่อนๆก็ต้องจริงๆสภาพแวดล้อมมันช่วยเราได้นะคะแล้วก็พี่ ถ้าพี่เบื่อๆพี่ก็ไปเล่นแมวเลี้ยงแมวไวงค่ะ,ะไปเล่นกับน้องเหมียวที่บ้านเลี้ยงเต่าะก็สนุกกับเขาค่ะดีคร<ด>ับ,บก็อ,อะไรที่เป็นพลังงานบวกเขาก้าใจใช่ใช่ค่ะแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่บ้านเขาน่ารักทุกตัวเลยสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่แมวฝากหน่อยดีกว่าค่ะถึงผู้ชมทางบ้านว่าทายังไงถึงจะมีวิธีคิดหรือมีกําลังใจดีแบบพี่แมวสําหรับพี่ส่วนหนึ่งคือนอกจากพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆน,นะคะก็คือ ผู้ป่วยด้วยกันที่โรงพยาบาลนะคะพอดีทุกครั้งที่ไปให้เคมีเนี่ยเราจะเจอคนป่วยแย่ๆเลยก็คุยกันนะคะคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าเขาเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าจะต้องแก้ไขยังไงแล้วให้มองที่ว่ามันจะมีอีกหลายคนที่แย่กว่าเราค่ะถือว่าเราโชคดีกว่าคนอื่นๆที่มีหลายคนมากที่น่าสงสารนะคะคือแบบเห็นแล้วแบบเราก็เข้าไปแนะนําบอกว่า คุณป้าทําอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะดีขึ้นเขาก็คุยกับเราแล้วเขาก็จะสบายใจเราขนาดเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้เลวร้ายแบบี่สคนใช่เรายังโชคดีกว่าคนอื่นๆที่เขาเขาแย่กว่าเราอันนี้แหละมันทําให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่กลัวละไอ้โลกนี้แบบฉันผ่านมาจุดนี้มาได้เนี่ยถือว่าฉันแน่เว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบใช่ไหมคะฉันแน่เว้ยบือว่าก็เลยไม่ไม่รู้สึกว่ามันมันแย่อย่างที่คิด นะคะแล้วก็ก็อยากบอกทุกคนว่าคนที่เป็นมะเร็งอะคะ่ะว่าไม่ต้องกลัวมไม่ต้องกลัวกับโรคนี้เลยเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคนเป็นมะเร็งเยอะมากจากการกินอยู่อาจจะต้องดูแลตัวเองพื้นฐานแรกๆคือการเรื่องอาหารการกินเลยแล้วก็การพักผ่อนใช่แล้วก็อย่าเครียดนะคะออกกลังกายบ้างนะคะแล้วก็คอยดูแลทุกอย่างในตัวเองคอยสังเกตยอย่าประมาทกับ,บชีวิตดีที่สุด ขอบคุณมากมากพี่แมวขอบคุณจริงคขอบคุณค่าขอบคุณค่ะขอบคุณที่เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นหรือไม่เป็นก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับนี่คือชีวิตจริงครับเราไม่รู้หรอกวันหนึ่งเราจะเป็นอะไรจะเป็นโรคอะไรแต่วันนี้เราใช้ชีวิตที่มีความสุขที่สุด happy กับชีวิตที่เรากำลังมีอยู่เนี่ยให้มันเต็มที่ที่สุดแล้ววันหนึ่งถ้ามันจะเป็นอะไร เราค่อยสู้กันใหม่ครับใช่ค่ะถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วช่วงหน้าเรามาดูแลตัวเองกันดีกว่านะคะกับช่วงแขบกันเถอะมาออกกำลังกายกันค่ะสักครู่เดียกับอ้าวถึงเวลากันเลยครับตอนนี้ทุกคนจะต้องไม่นั่งฟังเราอย่างเฉยๆแล้วถึงเวลาที่คุณจะต้องไปขยับกันเถอะ